สวัสดีครับ ผมนายหิรัญ ตันสิริ วันนี้จะมาสาธิตการควบคุมกระบอกสูบ2ทางแบบทำงานด้วยลมนะครับ ขั้นแรกครับเราก็จะต่อ สายลมเข้ากับ 3 ทางนะครับ เพื่อจะต่อเข้ากับ สวิตช์ทั้ง2ตัวและวาล์ว5/2นะครับ วงจรนี้เราจะใช้ 3 ทาง 2 ตัวนะครับ ต่อ สายเข้ากับ จากวาล์ว จากสวิตช์เข้าวาล์ว5/2ออกวาล์ว5/2ไป กระบอกสูบ2ทางนะครับ วงจรนี้นะครับ ถ้าผมกดสวิตช์ที่1จะทำให้กระบอกสูบดันออกนะครับ และเมื่อเรากดสวิตช์ที่2จะทำให้กระบอกสูบ เคลื่อนที่กลับนะครับ และเมื่อ ผมปล่อยสวิตช์ที่1แล้ว
เริ่ม
และเมื่อกดสวิตช์ที่2จะทำให้กระบอกสูบ2ทางเคลื่อนที่กลับนะครับ กดสูบที่สวิตช์ที่1นะครับจะทำให้กระบอกสูบ สวิตช์ที่2ทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่กลับนะครับ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ